AM4 ไม่เจอนานแล้วอะ เอ้ยไม่ใช่ AM4 4AM ไม่เจอนานแล้ว
อืม
เมื่อก่อนเจอบ่อยเลยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอละ
อืม
โอ้ดูบ้านขวาไอ้ขวามือเนี่ยพี่แม่งบ้านนิดเดียวมันลงมาได้สองตีสามตีแล้วมันนั่นน่ะ
เออ เออนั่นแหละ ไม่มันลงมาเอารถ
แล้วก็มาหาเราใช่ไหม
ใช่แล้วก็มาหาเรา
น่าจะไป น่าจะไปบ้านข้างหน้านะไม่น่าใช่
วง
น่าจะไปสามแยกอะพี่
อืม
นั่นนะมา
อ๋อตกใจ
ไอ
เพื่อนเราเพื่อนเรา
AWM
AWA
ไอ sniper
รอดแต่ผมคิดว่าผมต้องกลับบ้านเก่าอีกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ยังไม่ทันถึงพื้นเลย
นั่นแหละเสร็จไม่ทันถือฟื้อเลยนะ
พี่ไปไอ้นี่มา ไปปรับใน อะไรนะเดี๋ยว
ในโหมดซ้อมอะนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นวะทำไมกูดึงปืนไม่อยู่เลย
เออปืนมันดึงยากขึ้นอะ
ใช่ใช่พี่มันปาดรอบนี้ปืนมันโป๊ะอันนี้เลย ไม่ไหวดึงยากมากเลย
กลับมาเล่น
ผมลองเล่นดู AK คูณสองแม่นยิงไม่โดนเลย
กลับมาเล่นปืนที่ไม่ค่อยได้เล่น
ระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะ
ระยะ100 เมตรพอไหวไกลจากนั้นไม่ไหวแล้ว
โอ้ ไม่ถึง100 เมตรที่ผมเล่นน่ะ
เจอแต่ของดีๆทั้งนั้นแหละ ไม่เล่นเลยลูกเก้า เล่นลูกเจ็ดดีกว่าเกมนี้ ก่อนนอนเพื่อได้แชมป์กับลูกเจ็ด
เฮ้ยอุตส่าห์เจอไอ้นี่ให้
อะไรอะเก็บเสียง SMG อะ
ใช่
<laughs> M24 ไปไหนหมดวะประเทศนี้เขาไม่ผลิตขายกันหรือไงวะ อย่าบอกว่าโรงงานเลิกผลิตเหมือนไอ้ลูก.45แล้วนะ ไม่รับใครใช่ไหมไม่ต้องรับใครใช่ไหม โซหารถเลยไปแรลลี่คนละคัน
อาจจะหนีเที่ยวเลยเหรอพี่
<laughs> โอ้โหแล้วสะพานแม่เจ้าทำไมไม่ข้ามสะพานล่างวะ จะขึ้นตามกันมาทำไม สะพานล่างไม่ข้าม จะข้ามสะพานบน ได้ ถ้าสะพานล่างได้ข้ามแล้วเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรไปซะ
นี่ไง ไม่ยอมกลิ้งหรอกนะ
เฮ้ย อ่ะเรียบร้อยกลิ้ง
มีโลมามีโลมาด้วยข้างหลัง
เพนดิเพนดิเพนดิ
ใช่ป่าวะ ใครวะ
เพนดิเพนดิไป ทำอะไรอยู่ไปไปได้แล้วสะพานนั้นมันข้ามไม่ได้ มันต้องข้ามสะพานนี้ เลี้ยวลูกเดี๋ยวตกเหวลูก
กูนี้ก็กลิ้งบ่อยเหลือเกินนะ
ดิบเย้ยดิบขึ้นสะพาน อ้าวเมื่อกี้ปักอันนี้เลลีนี่ยังไม่ทันเสร็จเลย เช็คกันมีคนป่ะ ไม่มียิงตอบมานะ แต่มีคนฟาร์มแล้ว
มีคนขับพารามอเตอร์
เอาเลย อนุมัติตลอดแหละ
ยิงตรงไหนอะพี่
พารามอเตอร์
มีรถมาทางเราทางเราทางที่เรามา
ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
อ๋ออยู่บนเขาอยู่บนเขาเขาตรงที่ตรงที่ม้าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอ้โห แล้วมุมมันได้ มันบังพอดีมองไม่เห็นด้วย นอกวงเหรอ
ใช่อยู่นอกวงพี่ มันน่าจะมาหลังก้อนหินได้เลย
ไปแล้ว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  ไปทางนั้นแหละ
ขับรถไปแล้วมั้ง ใช่
ขับรถไปแล้ว
กลับไปขึ้นรถดีกว่า ย้ายจุด
มาร์คเดีย
โอเค ตรงไปพี่ เอาริมน้ำหรือว่าในเมือง อันนี้แล้วกัน
ริมน้ำก็ได้
ถ้าริมน้ำต้องเลี้ยวซ้ายอะ
นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นแหละ
โดดไปเลย
เฮ้ย
น่าจะมีคนนะพี่ตรงบ้านม้า
ที่มาร์กน่าจะมีคนว่ะพี่
น่าจะมีคนนะใช่ครับ
cancel cancel cancel
ถ้าพี่หลบได้ตรงนี้ก็น่าจะหลบได้อยู่มั้งตรงมุมเนี้ย
มันก็นอนได้แหละตรงเนี้ยแต่ว่า
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมุมเนี้ย
เดี๋ยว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 ตรงนี้ดีกว่าตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้พี่ใช่ใช่ไม่มีรถมามีรถมา
ตรงไหน
ตรงบ้านเมื่อกี้พี่บ้านที่พี่มาเมื่อกี้มีรถมาด้วยมันน่าจะยิงกันอยู่
นั่นนะเพื่อนขึ้นเอารถออกซ้ายไปหนึ่งคัน
อ่า
ผมดูข้างหลังที่มาเมื่อกี้นะ
งั้นเรามายิงบ้านนี้เล่นก่อนระหว่างรอ
รถปีนหินไปแล้ว
อี ไม่โดน ไอ้กิลลี่
ยูรี่
เจาะยางรถให้หมดเลยดีไหมเนี่ย
มันก็อยู่ในวงพี่
เผื่อไว้ เฮ้ย กำลังยิงยางรถเพลินๆเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยทำไมมันยิงกูโดนวะ
ใช่ ระเบิดมาจากไหนระเบิดมันมาถึงเราด้วยนะ ถอยหลังมาหน่อยดีกว่าพี่ ถ้าระเบิดถึงเราเนี่ย
พี่ข่าวนี่มีนะข่าวนี่มีนะพี่
โอเคผมถอนลงมาแล้วนะ เขามีระวังด้วยพี่หลังเข้านะ
มาพี่ มีพิตตี้เลยพี่มีพิต
อะ
หลังเข้าหลังเข้า
ตี้เลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เขา
ตรง
มาร์คเขียว
ตรงมา มาพี่
มาร์คเขียวมาร์คฟ้า
โอ้โห
อยู่ตรงนั้นนะพี่จะเป็นเป้านิ่งไงถ้ายิงเขา
น็อตหนึ่งนะน็อตหนึ่งแล้วน็อตหนึ่งแล้ว
น็อกอีกตัวน็อกอีกตัว มีวิ่งออกซ้ายไปตัวหนึ่ง
น็อกอีกแล้ว ตรงนี้นะพี่ตรงนี้มี
โอเค ตายแล้วนี่มาฟ้า ข้างรถตายอยู่ในควันเหรอ
ยัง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  ยังใช่พี่
โอเค
ยังอยู่ในความหลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
อ๋อนั่นนะปลาควันอยู่ ซ้ำศพ เจาะยาง
เราขับรถไปเนินหน้าได้ไหมพี่ตรงเนี้ย มันจะอยู่ในวงด้วย
ได้อยู่นะ พี่เช้า
เรางัดได้นะบ้านนี้
งัดบ้านก่อนเหรอ
อืม
ไปเลยดีกว่าทำเลเราไม่ดีบ้านมันยังอยู่ในวงไง
โอเค
ตรงม้าผมอะน่าจะอยู่ได้อยู่นะคิดว่า
โอ้ยบนเขายังยิงอยู่เลย
ไปตรงไหนวงขาวเหรอ
เออใช่ไอ้เบอร์เขียวบอกขึ้นไปเล่นบนเขา
เฮ้ยโบงนี่ก็มีนะ
ใช่
เนี่ย
เราต้องอ้อมอ้อมเหมือนที่เบอร์เขียวบอกอะ อ้อมเราจอดรถวิ่งเข้าไปโอ้ไม่ทันละ
จะอ้อมไม่ได้แล้วเด้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว หาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน โอ้ยขนลุกขนพองหมด กินยาเลยพักกินยาเลย
คงเอ๋มองกูอยู่เนี่ยนะจ๊ะ
เอ อ วิ่ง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 
มีคนอยู่วงขาวพี่ตรงนี้ตรงนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย ยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกพวกนี้ยิงไม่แม่นหรอก
อะไร
นั่นแหละ
ยิงโดนไปแล้วนัดหนึ่ง
โอ้โอ้โห
ยิงก่อนเลย
พวกนี้ยิงไม่แม่นหรอกแต่มันยิงโดนผมแค่นั้นเอง
ไม่ไหวเลย
เอ้ยไม่
เห็นไหมมันยิงไม่แม่นหรอกแต่มันยิงโดนแค่นั้นน่ะ
ที่ไหนวะ มันยิงไม่แม่นโดนหมดเลย
เอ้ยนิดเดียวนั่นแหละ
อืม
เลือดที่ผิดแน่อ่ะ
อ้าย
ไม่มีที่ให้เข้าแล้วตรงนี้
ไม่มีที่เข้าจริงๆดูวงดิเหลือ
ใช่
อืม
แค่นั้นอะ
จะไปฝั่งโน้นก็มีคน
โอ้โห เขื่อนโอ้โหดู
เจอระเบิดเข้าไป